นี่บ่
ค่ะเก็บเห็ดปวกจ้าทุ่งนากับป่าเห็ดค่ะ เจียวสิพามาเก็บเห็ดปวกเด้อมื้อนี้
อ๋อมันหักตัวละ
นู่นนู่นนู่น เห็นบ่จ้ายางงามเลย
หุ่นอยู่ในในหุ่น อยู่ในในจ้ะ โอ้ยหักไปเลย
นั่นแม่นบ่ค่ะเนี่ย
อืมอืม
นี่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 
เออเดี๋ยว
เป็นเห็ดปวกอีหยังค่ะเนี่ย
หัวคิดมันไง
เห็ดปวกจิกแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่เนาะจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ โทษโทษ
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่างเบิ่ง เดี๋ยวเด้อนะเจ๊
โอ้ย
กิมจ้ากิม
โอ้ย หักมันอยู่เหอะใส่เหอะไหม
มาเด้อจ้าทุ่งนากับป่าเห็ดจ้าเจียวสิพามาเก็บเห็ดปวกจิกมื้อนี้ มันเป็นเห็ดปวกจิกแต่มันดอกสมบูรณ์เนาะ
ดินงาม
ดินมันงามจ้า มาบ่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> เก็บอย่างเดียว
โอ้ยมาสนอยู่จังสีเนาะ เพิ่นบ่
เห็ดปวก
ยิงแอนบ่แม่นได้ปะโทเพิ่น
อืม
โอ้ย
แกงแบบแซ่บได้จ้ะแกงใส่หยอดผักใส่เนาะ
อืม
มันก็จังเห็นรถเลยอ่อย
อืมปล่อยมาข้าวเดียวบู๊ยมันได้ มันสิไหน มันไปมัน มันตัวหาอยู่เห็นมันขับรถขึ้นไปเทิงข้าวเดียวโอ้ย
เรียบร้อย
แกงหนึ่งเรียบร้อย มันไปเอามองเอามองว่า
นี่หลีบ่ <laughs> อุ้ยแบบงามเลย แม่จ้า
มันเป็นแฟนตอน ใส่ไปเสียมข่อยอยู่ใส่ละบัด
เห็นถือไปน้ำนั่นอยู่น้ำบกบวมนั่นแม่จุ
โอ้
นะคะ ให้เบิ่งไปแอนกัน
โอ้ แอนมันนี่มาคุณครู คือบ่มาหากินบ่
หนูบ่มีแนวกิม หนูว่าสิมาเล่นน้ำซื่อ เอ้อตายลม เออ โอ้ยเจ็บ เห็นไหมจ๊ะ เตรียมบ่ได้เอาอิหยังมาเลย
เห็นบ่หญิง
จะได้พ่อออมบ่เนี่ย <laughs> ไปแอนหนูไปหาเจ้าอยู่เฮือนเด้อ เอาหนูบ่มีหมู่
เมื่อแต่ดงแก่งมาถือปลา เก็บเอาคุณครูเก็บเอา
<laughs> หนูบ่ได้เอาหยังมาเลยแหม
เต็มหน้าหน้าเลยนะ แต่บอกกันมากแต่ว่าสิไปห้าง
เออ หนูคือ
มันก็อยู่บนคอโล
โอ้มันอ่อนจังสี่ติ
หาเบิ่ง อ่ากูเก็บเดี๋ยวพ่อแกงแล้วเด้อนะ บ่ปากบ่เบาเด้อกี้
หนู หนูบ่มีหยังหนูหักเอาโลดแหม่ เฮ็ดจังไดล่ะ จังมานำเก็บเอาบ่
โอ้ยไปเลาะตังกวงตังไกล
ที่แท้อยู่นี่เองติ เดี๋ยวบ่เดี๋ยวยังมาเลย อุ้ยหักเบิด อุ้ยเสียง กองไว้ก่อน <laughs> ยุ่งหาม โอ้ย อยากบอกว่ายุ่งก้อย อุ้ยดีจังเลย ที่ได้กินแกงเห็ด <laughs> หนูเอากล่องไว้เลยเด้หนูจังสินำมาเก็บเอา โอ้ย มือ มือเล็กไงเป็นไง มึงดูละจ้ะ มือเหล็ก จังไดเจี๊ยบก็ขอคนละหนึ่งไลค์เด้อจ้า พี่น้องเฮาทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชมเขามาให้กำลังใจกันก็ ขอคนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งพิมพ์ไว้นะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบแล้วก็ทุ่งนากับป่าเห็ดจ้า พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า อุ้ยยุงกัด โรงเรียนค่ะ เขาป่าต่อเลย โอ้ย เห็ดปวกกิก เดี๋ยวเราไปหาอีกว่ามันจะมีไหม นี่ไง